สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห วันสองวันนี้พม่าลุกเป็นไฟเลยนะคะ เพราะฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเนี่ย ตอนนี้ก็ยึดพื้นที่ทั้งหมดได้ 48% ของประเทศแล้วนะ ฝ่ายต่อต้านก็จะมีทั้งของรัฐบาลเงา กองกำลัง PDF นะ แล้วก็จากกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ต่างๆ แล้ววันนี้นะคะ วันที่ 4 กระทรวงกลาโหมรัฐบาลเงา NUG เนี่ยก็ได้แถลงว่าได้เปิดฉากโจมตีกองบัญชาการทหาร กองทัพบกกาก้าและฐานทัพอากาศอาลาของรัฐบาลเผด็จการทหารในกรุงเนปิดอหรือเนปยีดอนะคะในวันที่ 4 เมษายน 2567 นี้นะคะ โดยครั้งนี้เนี่ยเป็นการโจมตีประสานงานระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองกำลัง PDF หน่วยโจมตีคลาวโดมนะและหน่วยอาวุธยุทโธปกรณ์สังหารของชาววอนนะคะแล้วก็มีการทิ้งระเบิดนะคะโดยโดมเนี่ยกามิกาเซ่ 16 ลำและ 13 ลำตามลำดับนะคะผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ให้ข่าวว่าเห็นเพลิงไหม้ในฐานทัพอากาศจากระยะไกลละนะและเบื้องต้นเนี่ยก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตนะคะส่วนรายละเอียดเนี่ยก็คงต้องรอแถลงการต่อไปนะรอบนี้เนี่ยเราจะเห็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหารเนี่ยเตรียมพร้อมมาอย่างดีนะคะไม่ว่าทั้งจากกองกำลัง PDF และกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ต่างๆนะและในแต่ละพื้นที่นะแต่ละวันนะคะก็รายงานผลเข้ามาว่าสามารถที่จะยึดครองพื้นที่ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจริงๆแล้วนะคะรัฐบาลเผด็จการทหารเนี่ยก็ควรจะพิจารณาแล้วล่ะนะเพราะปมขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในประเทศพม่าเนี่ยก็มีมายาวนานนะคะตั้งแต่ที่ทำรัฐประหารในปีค.ศ. 1962 โดยรัฐบาลเนวินนะคะแล้วอีกอย่างคือมีทั้งปัญหาที่ว่าไม่ทำตามข้อตกลงปังหลงหรือปังหลวงนะคะหลังจากนั้นก็เผด็จการทหารเนี่ยก็กดขี่ประชาชนนะแล้วก็มีทั้งปัญหายาเสพติดปัญหารับสินบนนะคะถ้าเกิดว่ารอบนี้นะพม่าต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้จบสิ้นนะคะก็ต้องยอมรับข้อตกลงปังหลงหรือปังหลวงนะคะให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นนะคะรวมถึงมีโอกาสได้เข้าไปร่วมร่างรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับให้ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยเขาได้ปกครองพื้นที่ของตนเอง เพราะเดิมทีเนี่ยประเทศพม่าก็มาจากการรวมตัวกัน เป็นชาติเดียวกัน แล้วตอนหลังเนี่ยจะมา ยึดอำนาจแล้วก็ ไม่ยอมรับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าประชาชนในประเทศพม่าเนี่ยก็ต้อง มาเผชิญกับปัญหาต่างๆตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็สงครามเย็นนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ แล้วจากที่ผ่านมาเนี่ยเราจะสังเกตนะคะว่า ทุกฝ่ายเขาได้เตรียมกำลังพร้อมนะคะพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ตลอดเวลาเลยนะ คิดว่ารอบนี้นะคะเราคงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของพม่านะคะ โอเคค่ะหวังว่าข้อมูลของวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บาย